บริษัท ซี ไอ เอ็ม บี ไทย Auto อันเป็นบริษัทลูกอยู่ในเครือของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เขามีสินเชื่อปลดล็อกที่วงเงินสูงให้เยอะถึงหลักล้าน แถมอนุมัติได้ไวภายใน สอง ชั่วโมงแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำกว่าตลาด เพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ช่วงนี้ใครที่ต้องการเงินด่วนฉุกเฉิน ทั้งนี้แล้วสินเชื่อตัวนี้ก็บูมมากเสียด้วย รายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร จะต้องทำอย่างไรบอกเลยว่าง่ายกว่าที่คาด ตลาดสินเชื่อประเภทนี้เนี่ยจะเป็นการตึงก่อนแล้วก็ผ่อนทีหลังค่อนข้างบูมมากเลยนะตอนนี้แล้วก็ง่ายกว่าสินเชื่อทุกๆสินเชื่อตัวอื่นๆ โดยบริษัทลูกอย่าง ซี ไอ เอ็ม บี ไทย Auto เนี่ยเขาก็เลยผุดสินเชื่อตัวหนึ่งขึ้นมา มีชื่อว่าสินเชื่อรถปลดล็อก ก็เพื่อให้คนที่มีรถปลอดภาระนำรถมาตึงแล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายหมุนเวียนในชีวิตกันได้เลยโดดเด่นมากเลยในเรื่องของการอนุมัติได้ไวภายใน สอง ชั่วโมง ให้เงินเลย ให้เงินได้ทัน กับคนที่ต้องการใช้เงินใช้สินเชื่อฉุกเฉินแบบที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็นจุดตรรกะเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเขาจะให้วงเงินเนี่ยสูงสุดถึง ห้า ล้านบาทกันด้วย ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เขายังบอกนะว่าคนที่เอารถมาตึงไว้กับเขาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รักรถ ฉะนั้นแล้วคนที่เขารักรถก็จะไม่ปล่อยให้รถที่เขารักหลุดมือไปเพราะว่าสินเชื่อง่ายๆแบบนี้อย่างแน่นอน หากคุณจำเป็นต้องใช้เงินสด และคุณมีรถยนต์เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ก็สามารถยื่นสมัครขอสินเชื่อกับบริษัทได้เลย เขาจะมีทั้งแบบโอนเล่มแล้วก็ไม่โอนเล่มนะ ให้คุณเลือกเอา ฉะนั้นให้คุณลองเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะจากตารางนี้เนี่ย ถ้าคร่าวๆ คุณจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ถึง ห้า จุดด้วยกัน จุดแรกเนี่ยเป็นรูปแบบสัญญา จุดสอง อัตราดอกเบี้ย จุดสาม ภาษีมูลค่าเพิ่ม จุดสี่ ค่าโอนทะเบียน และจุดที่ห้า เป็นค่าอากร จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เขารับรถอายุสูงสุด สิบแปด ปี อายุรถที่เกินกว่านี้ สอบถามก่อนโทรไปที่หมายเลข หนึ่งสี่เจ็ดเก้า แล้วก็ต่อด้วย เก้า ส่วนเอกสารการสมัครเนี่ยก็ทั่วๆไปเลยนะ เพียงขอแค่ผู้สมัครเนี่ยอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี อายุงาน หก เดือน รายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือมีรายได้เนี่ยเป็น สอง เท่าของค่างวดก็พอ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็สามารถสมัครได้นะ เพียงแต่ว่าคุณเองก็ต้องสามารถแสดงแหล่งที่มาของรายได้ของคุณได้ แล้วก็รายได้นั้นเนี่ยจะต้องตรวจสอบได้ด้วยก็พอแล้ว ส่วนวิธีการสมัครเนี่ยก็ง่ายอีกแล้วนะ เพียงแค่คุณแจ้งเรื่องผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ขึ้นไปสะดวกเลย คุณก็ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทร เลือกจังหวัดที่คุณอยู่ รหัสไปรษณีย์ แจ้งระบุไปเลยว่าวันแล้วก็เวลาไหนที่คุณสะดวกจะให้เขาติดต่อกลับมา จากนั้นเนี่ยก็ใส่รหัสความปลอดภัยตามที่คุณเห็นลงไปนะ แล้วก็กดปุ่มสมัครสีแดง แค่นั้นก็รอเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเขาติดต่อกลับมาได้เลย ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะแนะนำในเรื่องของสินเชื่อ แนะนำเอกสารที่คุณจะต้องใช้แล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยรวมแล้วเป็นเงินง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่มีรถ คุณก็กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนกันด้วยไหวด้วยนะ